สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ พี่น้องขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ พี่น้องคะขอบคุณในหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีนเช้าบ่ายวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ เราไปดูวันที่ สิบหก ก่อนนะคะ พี่น้องเขาบอเนาะค่ะเนาะ รอบเช้านะคะ พี่น้องจะให้เด่นสี่และสามนะคะบนมา ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ล่างสี่ สี่ เจ็ดนะคะ พี่น้องคู่ที่ใจจับให้ไม่มีสี่ เจ็ดนะคะ พี่น้องคะเด่นเข้าสี่นะคะ เขาแต่สี่เนาะพี่น้องเนาะรอบบ่ายนะคะ จะให้เด่นเก้าและแปดวันนี้ก็ไม่มานะคะ บนมาหก สาม หกล่างเจ็ด สามนะคะ พี่น้อง เจ็ด สาม สาม เจ็ดมาอยู่พี่ค่ะมาอยู่รอบเช้าค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าใครตามก็น่าจะได้นะคะ แต่มันก็หลายตู้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะมาต่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด กุมภานะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัล สิบหก กุมภามาคำนวณนะคะ พี่น้อง สามตัวบนและสองตัวล่างนะคะสามตัวบนศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองตัวล่างสี่ เจ็ดนะคะ หนึ่งบวกสี่บวกเจ็ดได้สิบสองค่ะ ลบหนึ่งเหลือสิบเอ็ดนะคะ พี่น้องลบหนึ่งเหลือสิบนะคะ จับตัวเด่นค่ะ เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะ พี่น้องค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ พี่น้องหนึ่งนะคะ ใจมักหนึ่งหนึ่งค่ะ หนึ่งศูนย์เอา เอาปากกาพิซีพี่น้องหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งสี่ค่ะ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดย่านไม่เห็นค่ะ พี่น้องถ้าเอาสีสมเนาะค่ะจะกลัวมองไม่เห็นนะคะ มันสีเป็นสมอึมลืมโพดพี่น้อง ศูนย์นะคะศูนย์หนึ่งค่ะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ใจไม่ได้เขียนนะคะ พี่น้องศูนย์สี่นะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้านะคะ ดูรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะรอบบ่ายนะคะรอบบ่ายใจก็จะผลการออกรางวัลสิบหกกุมภาพันธ์รอบบ่ายมาคำนวณนะคะ สามตัวบนและสองตัวล่างค่ะสามตัวบนหก สาม หก สองตัวล่างเจ็ด สามนะคะ หกบวกสามบวกหกบวกเจ็ดบวกสามนะคะพี่น้องได้ยี่สิบห้านะคะ ลบหนึ่งเหลือยี่สิบสี่ค่ะลบหนึ่งเหลือยี่สิบสามนะคะพี่น้องคะ จับตัวเด่นค่ะเด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่สี่และสามค่ะ จับคู่ค่ะพี่น้องค่ะสี่นะคะ เจมักสี่หกค่ะพี่น้อง สี่หกนะคะสี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่สองนะคะพี่น้อง แล้วแต่ชอบนะคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะพี่น้องคะ มากอีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะสี่เก้านะคะ เอามีหมองเขียนบ่ล่ะพี่น้องสี่เก้านะคะตัวสุดท้ายนะคะพี่น้องสี่เก้านะคะ สามนะคะพี่น้องสามห้าค่ะสามห้านะคะ สามหก สามเจ็ด สามหนึ่ง สามเก้านะคะพี่น้อง ไปกลับทุกรอบนะคะสามสี่ใจไม่ได้เขียนนะคะพี่น้องสี่สามเขียนแล้วนะคะไปกลับทุกรอบนะคะค่ะประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะหรือไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะแล้วแต่มักเด้อค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ใจกระเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ